สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 7 แล้วใช่ไหมคะ เป็นสัปดาห์ที่ 7 ที่เราใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบทางไกลนะคะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 นั่นเองนะคะ และด้วยในขณะนี้เนี่ย จังหวัดชุมพรของเรานะคะ ก็ ยังสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ทางโรงเรียนจึงมีความเป็นห่วงเป็นใยในตัวของลูกนักเรียน แล้วก็ ผู้ปกครองและครอบครัวนะคะ ก็เลยได้เปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนจากเดิมที่ใช้การเรียนการสอนแบบ on hand นะคะ ก็คือผู้ปกครองมารับใบงานกับคุณครูที่โรงเรียน แล้วก็ นำกลับไปให้ลูกๆได้ทำที่บ้าน แล้วก็นำใบงานมาส่งนะคะ คราวนี้เนี่ยพอสถานการณ์ มันแย่ลงเรื่อยๆนะคะ ก็เลย เราจะเปลี่ยนการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ ซึ่งการเรียนการสอนแบบออนไลน์ของระดับอนุบาลของเรานะคะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นในรูปแบบของการออนไลน์ 100% ออนไลน์ 100% ก็คือการที่ เด็กๆมานั่ง เรียนกับคุณครูถามตอบโต้สนทนากันได้นะคะ เพราะ อาจจะด้วย เพื่อความสะดวกของผู้ปกครอง เพราะว่าบางท่านอาจจะต้อง ติดภารกิจ บางท่านอาจจะทำงานนะคะ ก็เลยไม่มีเวลา อาจจะไม่มีเวลาที่จะมานั่งเรียนคู่กับลูกไปด้วย มานั่งดูแลลูกตอนเรียนด้วยนะคะ คุณครูก็เลยคิดว่าจะใช้วิธีการส่งเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะนำไปเปิดย้อนหลังให้ลูกๆได้ชมได้ฟังย้อนหลังกันได้นะคะ แล้วก็อาจจะปฏิบัติมีการปฏิบัติตามคลิปวิดีโอที่คุณครูได้ส่งไปให้ดูนะคะ แล้วก็จะส่งกลับมา ในรูปแบบของคลิปวิดีโอเช่นกันนะคะ ก็ต้องขอความร่วมมือจากผู้ปกครองนะคะ ในการถ่ายเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ หรือว่าถ่ายภาพนิ่งส่งกลับมานะคะ ส่งกลับมายังไลน์กลุ่มของห้องเรียน เพื่อให้คุณครูได้ตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะ เพื่อเป็นคะแนนเก็บของตัว ลูกๆเองนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยที่ชื่อว่าครอบครัวแสนสุข สำหรับเนื้อหาจะเกี่ยวข้องกับอะไร